เรื่องบางอย่างนะเว้ยมันโคตรง่ายโคตรง่ายที่ว่าสมมุติใช่ไหมอันนี้คือสิ่งจุดที่คุณอยู่ตรงนี้ และคุณอยากจะเรียนรู้อะไรบางอย่างนี่คือจุดที่คุณอยากไป นี่คุณอยากไปตรงนี้ นี่คือที่ที่คุณอยากไป เส้นชัยของคุณอะ ที่คุณไปโรงเรียนเนี่ยที่เขาสอนที่เขามีครูสอนเยอะอะไรเยอะใช่ไหมล่ะ ครูจะบอกให้ว่าวิธีที่ครูนี่สอนนะ ครูสอนอย่างนี้เลย เอาสั้นสุดอะ สั้นสุดง่ายสุดจากจุดที่คุณจะอยู่เนี่ยจุด A เนี่ย ไปจุด B อะ เวลาครูสอนครูสอนด้วยสั้นที่สุดสรุปมาแล้วทำแบบเนี้ย สั้นอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้ว่าครูส่งมอบได้ครูก็ชาร์จราคาตามที่ครูรู้สึกว่าครูพอใจที่ครูโอเคราคานี้ครูอยากสอนมีกำลังใจในการสอน แต่บางคน ครูหัวหมอเป็นงี้เว้ยจะพูดให้ฟัง จากจุด A ไปจุด B มันรู้อยู่แล้ว ว่าไปสั้นๆทำแบบเนี้ย แต่เพื่อให้มันคู่ควรกับราคาที่เขาอยากชาร์จ เขาสอนคุณแบบนี้ กูวนก่อน เอาให้มันยุ่งยากเข้าไว้ เอาวนอีกรอบนึงก่อน แล้วค่อยมา เข้าใจไหม นี่ อันนี้เป็นวิธีของครูนี่อันนี้คือวิธีของครูนี่เส้นสีดำ นะฮะอันนี้วิธีของ ครูคนที่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีจรรยาบรรณหัวหมอกูอ้อมก่อน แล้วก็ทำให้มันยากเข้าไว้เอาสอนแบบละเอียดยุบยับยุบยับ ที่มึงไม่จำเป็นต้องรู้ แต่กูสอนเยอะไว้ก่อนสอนเยอะไว้ก่อนแล้วมันดูแพง แล้วก็ชาร์จมึงแพงๆแล้วลูกศิษย์เรียนจบกลับไปปุ๊บกูจับใจความไม่ได้เลย <laughs> เริ่มไม่ได้เลยงงไปหมด ไอ้วิธีอย่างเงี้ยคือวิธีที่มหาลัยสอนคุณไง เรียน4 ปีคุณจบออกมากูเริ่มต้นไม่ถูกกูต้องไปที่บริษัทแล้วก็เป็นนักศึกษาฝึกงานแล้วที่มึงเรียนมา4 ปีหมายความว่าไง ใช่ไหม นี่ก็เหมือนกันในโลกออนไลน์ในยุคนี้ที่คุณต้องไปลงเรียนคอร์สต่างๆคุณสังเกตครูให้ดี นะคะของครูครูสอนตรงๆสั้นๆง่ายๆแล้วครูไม่แคร์ด้วยเดี๋ยวกูพูดสั้นๆแค่นี้มันจะคิดว่ากูไม่รู้จริงเปล่าวะครูไม่สนใจครูส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุด จากประสบการณ์ของครูจากการเรียนของครูครูส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกศิษย์ ดังนั้นลูกศิษย์ที่เข้ามาหาครูจะเป็นกลุ่มคนที่มีปัญญา ที่เขาเข้าใจว่าการสอนด้วยวิธีที่ง่ายๆนี่คือวิธีที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าไปสอนโอ้โหท่าเยอะเหลือเกิน กว่าจะได้ให้ใจความสำคัญเขาเสียเวลาครูไม่สอนแบบนั้นแน่นอนนะคะต่อมาข้อที่4นะคะปลูกอะไร5สิ่งที่ทำให้คุณมั่งคั่งและ มั่งคั่งอย่างรวดเร็วคือคุณต้องปลูก นะคะ และให้มันโต ความมั่งคั่งนะคะเกิดจากการปลูกและให้มันโต จะขยายความให้ฟัง ในเรื่องของการทำออนไลน์ปลูกและให้มันโตหมายความว่าอะไรอย่างการทำเพจครูจะเห็นเนี่ยหลายคน เอาแบบนี้ไง อันนี้คือครูพูดถึงในแง่มุมของการสะสมความมั่งคั่งนะคะเงินเนี่ยครูพูดให้ฟังงี้เงินนะชอบ ปลูก แล้วโต นี่คือสิ่งที่เงินชอบ ความมั่งคั่งชอบ แต่คนส่วนใหญ่ที่คิด เขาจะคิดและทำแบบนี้มา แล้วไป หาเงินได้มาปุ๊บแล้วก็ใช้มันหมดไป ทีนี้ถ้าเอาเรื่องนี้มาโยงเข้ากับหลักการการทำออนไลน์มันคืออะไรรู้ไหมปลูกแล้วโตคืออะไรคะ สร้างฐานแฟน สะสม สร้างหรือสะสมฐานแฟน แต่ถ้ามาแล้วไปคืออะไรคะ ยิง ad เข้าใจยัง แค่ concept ก็ผิดแล้วยิง ad มาแล้วไปไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ยิง ad เรายิง ad ได้เมื่อ คอนเทนต์นั้นน่ะทำไปแล้วเราทดลองดูแล้วเฮ้ยมันขายของได้นะคะมันขายของได้เรายิง ad ซ้ำเพิ่มเข้าไปอันนั้นช่วยได้ยอดขายได้แต่ถ้าหวังพึ่งในการยิง ad อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือมาแล้วไปจ่ายเงิน อย่างเดียวเลยเพื่อที่จะให้ได้มาวันไหนหยุดยิง ad ก็ไม่ได้ตังค์ แต่ถ้าคุณเป็นชนิดที่ว่า ปลูกแล้วโต คือสะสมฐานแฟน ไม่ซื้อนะสะสมฐานแฟนคือสร้างมาค่อยๆสร้างมาค่อยทำคอนเทนต์สะสมมาเรื่อยๆ นี่คือเรียกว่าการปลูกแล้วโตอันเนี้ยยั่งยืน เขาไม่หนีคุณไปไหน เพราะเขากลายเป็นฐานแฟนคุณเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าคุณใช้วิธีการยิง ad คืออะไร เขาไม่ได้รักไม่ได้ชอบไม่ได้ศรัทธาไม่ได้เชื่อใจอะไรในตัวคุณเลย แค่เจอ ad ยิงมาเปรี้ยงโอ้โดนใจถูกใจจ่ายเงินซื้อไม่มีความสัมพันธ์อะไรใดๆกันทั้งสิ้น ซื้อเสร็จจบเธอกับฉันลืมกันไปละ เข้าใจไหมเนี่ย ดังนั้นถ้าคุณคิดจะทำออนไลน์นะคะให้ทำคอนเซปต์นี้ปลูกแล้วโต นะ สร้างฐานแฟนสะสมฐานแฟนแล้วคุณจะยั่งยืนและไม่ต้องกลัวนี่คุณจะรู้คุณรู้คุณก็จะคิดใช่ไหมสะสมฐานแฟนใน Facebook มันมีบางคนไงทำจนรวยแล้วนะแต่ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ครูเรางงมากเลย เขาคิดว่าเขาคิดอย่างนี้เขาบอกว่า แล้วถ้าเราทำเนี่ยแล้วเกิดวันหนึ่ง เพจเราโดนปิดขึ้นมาเราทำไงอะแปลว่ามันหายไปหมดเลยสิที่เราสร้างมา คุณคิดว่ามันหายไหม ถ้าเพจคุณโดนปิดโอเคใช่ไอเพจนั้นที่โดนปิดไปมันหายจริง แต่ฐานแฟนไม่ได้หายไปไหน คุณเปิดเพจใหม่ขึ้นมาดิ ถ้าเขารู้ว่าเฮ้ยอันนี้ที่โดนปิดไป แล้วเขารู้คุณอาจจะคุณทำหลายช่องทางใช่ไหมคุณก็หาถึงคุณไม่ทำหลายช่องทางนะคนที่เป็นฐานแฟนคุณเขาก็จะหาวิธีการที่จะหาคุณให้เจอให้ได้อะเพราะกลายเป็นฐานแฟนคุณเรียบร้อยแล้ว คุณเปิดเพจใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็มาติดตามแล้วคุณก็สร้างมาใหม่คือมันไม่ได้เริ่มจากศูนย์เหมือนตอนแรกแล้วไงเพราะคุณมีฐานแฟนอยู่ก่อนแล้ว นึกออกไหมคะแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่กลัวเรื่องนี้อย่างแรง กลัวเรื่องนี้อย่างมาก เพจฉันโดนปิดขึ้นมาฉันทำยังไงใช่ไหมก็ใช้ชีวิตอยู่บนความกลัว กลัวมากกลัวเป็นแบบนี้มาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีฐานแฟน ไม่ว่าเพจคุณจะหายไปไหนเขาจะพยายามหาคุณคุณก็แค่เปิดเพจใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็กลับมาติดตามเหมือนเดิมอะ ใช่ป่ะ แต่ถ้ายิง ad นี่มึงหายไปจากโลกนี้กูไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามึงหายไปแล้วเหรอ <laughs> หรือบางคนดีใจดีมึงได้มายิง ad มาโดนกูเบื่อรำคาญมากเลยเข้าใจป่ะ นี่ข้อที่5อันนี้เป็นประโยคจากแวนโกะ จะเขียนให้ดู แวนโกะบอกว่า คำนี้คุณได้ยินครูฮันนี่ได้ยินมาจากบ๊อบพอกเตอร์อีกทีบ๊อบพอกเตอร์คำนี้มาพูดแล้วครูก็โอ้ถูกว่ะ เราจะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วครูพูดเสมอใช่ไหม อะไรที่มันเกิดขึ้นในโลกแห่งความจริงมันเกิดขึ้นในหัวของเรามาก่อน แวนโก๊ะเป็นศิลปินวาดรูปนะคะที่เขาวาดรูปมา แล้วแบบสวยมากเป็นที่จารึกเป็นที่จดจำนะคะแบบบอกว่าคนนี้เลยเป็นอัจฉริยะนะคะ แวนโก๊ะพูดว่าไงรู้ไหมเวลาเขาจะวาดรูปเนี่ย เขาบอกว่า I dream my painting and then I paint my dreams แปลว่าอะไร ฉันฝัน ถึง รูปวาดของฉันก่อน และหลังจากนั้นน่ะ ฉันก็มาวาดมัน ที่ครูสอนคุณมาตลอดเนี่ย เรื่องของการจินตนาการเรื่องนี้ครูย้ำมากในเพจของครู เพราะครูรู้ว่าจุดกำเนิดของทุกสิ่งเกิดขึ้นในจินตนาการของคุณก่อน อารมณ์เหมือนกัน ชีวิตคุณก็เหมือนคุณกำลังวาดรูปนั่นแหละ แต่ถ้าคุณวาดไม่เก่งไม่เป็นไรอันนี้บ๊อบพอกเตอร์ขยายความให้ต่อโคตรดี บ๊อบพอกเตอร์เขาก็บอกว่าเขาจะสอนให้เราเขียนเป้าหมาย นะคะเขียนเป้าหมายไว้เป็นการ์ดทำการ์ดขึ้นมาเอากระดาษเขียนการ์ดใบเล็กๆเนี้ยที่มันพกใส่กระเป๋าคุณได้ พกไว้ในกระเป๋าตังค์ก็ได้ เป็นแบบว่า my goal นะคะ my goal ก็คือเป้าหมายอะ ให้เขียนไว้ การที่เราเขียนเป้าหมาย มันก็เหมือนศิลปินวาดรูปที่กำลังวาดรูป แต่คุณวาดเป็นตัวหนังสือ คุณกำลังวาดความฝันให้ออกมาในรูปแบบของตัวหนังสือ ดังนั้นข้อ 5 ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วเขียนลงไป ว่าคุณอยาก ได้อะไร ความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณคืออะไรที่คุณอยากจะได้ นะข้อ 5 เขียนมาลงไปในกระดาษ แล้วก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ แล้วก็หยิบมันมาดู บ่อยๆ ให้มันอยู่ใกล้ๆตัว ไม่มีกระเป๋าตังค์ก็อะไรก็ได้เอาไว้ใส่ไว้ติดไว้ข้างหลังมือถือนี่ก็ได้ที่คุณเห็นบ่อยๆนะคะเขียนมันลงไปเมื่อใดที่คุณเริ่มเขียนนั่นนะคุณเริ่มวาดชีวิตตัวเองละ คุณเริ่มวาดสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นละอย่าดูถูกการเขียนเห็นไหม ครูเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมเขียนฟังเขาเสร็จแล้วปุ๊บไม่เขียนนะครูขี้เกียจเขียน นะคะ แต่คุณรู้ไหมวิธีง่ายๆแบบนี้เปลี่ยนชีวิตคนมานักต่อนักแล้ว เขียนไปซะสั้นๆนั่งคิดวันนี้เอาสัก3อย่างก็ได้ ในความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันอยากได้มันคืออะไรอะไรบ้างที่ฉันอยากได้แล้วเขียนมันลงไป นะคะไปทำซะแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นอ่ะ ครบละ5ข้อเดี๋ยวจะขอตัวแล้วนะคะใครอยากที่จะเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะอันนี้ครูเอาแบบเป็น baby step นะ step เด็กๆมาสอนคุณแต่ถ้าคุณอยากจะได้แบบใจความสำคัญนะคะ เลยเนี่ยเอาแบบ step ที่ กูรูระดับโลกเขาสอนกันน่ะครูจะสอนคุณในวันที่ 17 และ 18 ธันวาคมนี้นะคะเป็น Super VIP 17 กฎจักรวาลกับความมั่งคั่ง เรียนแบบเจอตัวนะคะ2วัน ครูจะสอน กฎจักรวาลทั้งหมด 17 อันที่ทำให้คุณมั่งคั่งขึ้นได้โดยเริ่มจากการที่คุณเป็นคนธรรมดานี่แหละนะเพราะครูนี่เน้นว่าใช้กับคนที่เป็นคนธรรมดา คนที่เป็นผู้เริ่มต้นนะคะเหมือนอย่างครูที่เริ่มต้นมาเนี่ยมีอะไรบ้างที่เอามาใช้แล้วมันทำให้เห็นผลลัพธ์นะคะรวมมาให้ทั้งหมด 17 กฎจักรวาลจะวันเสาร์วันศุกร์นะคะ17 คือวันศุกร์จะสอนทฤษฎีให้นะคะแล้วก็วันทั้งทฤษฎีแล้วก็ทั้งเวิร์กช็อปนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ด้วยกันในคอร์สนี้นะคะใน Super VIP ที่ได้มาเจอตัวครูนะคะใครสนใจจะมาเจอตัวครูนะคะเร็วที่สุดก็จะเป็นวันที่ 17-18 นี้นะคะจากราคาเต็ม 45,000 บาทนะ Super VIP นะคะตอนนี้เหลือ 1 ที่สุดท้ายแล้วนะคะ1ที่สุดท้ายในการเจอตัวจริงครูฮันนี่นะคะจาก 45,000 บาทครูให้ราคาพิเศษที่ 35,000 บาทนะคะแล้วก็ใครไม่สะดวกเรียนแบบเจอตัวสามารถเรียนคอร์สออนไลน์ได้คอร์สออนไลน์นะคะราคา 9,900 บาทจากราคาเต็ม 15,900 บาทใครสนใจโอนเงินได้เลยนะคะเลขบัญชีอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะ ส่ง หลังจากโอนเงินแล้วส่งหลักฐานไปที่ Line @kruhoney หรือทักไปที่ Line แอดก็ได้สามารถแบ่งชำระนะคะผ่านบัตรเครดิตได้สูงสุด 10 เดือน ไปที่ Line แอดเลยนะคะ @kruhoney นี่อยู่ข้างบน
ก็ถ้าใครสนใจเนื้อหานะคะแล้วก็ความรู้แนวนี้เนี่ยในเพจของครูนี่จะเป็นเพจที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะถีบตัวเอง พัฒนาตัวเองเหมาะกับคนที่ต้องการจะเริ่มต้นธุรกิจเหมาะกับคนที่ไม่อยากเป็นคนธรรมดา เพจนี้รวบรวมข้อมูลของคนที่อยากจะเป็นคนเหนือคนนะคะรวบรวมข้อมูลสำหรับคนที่อยากจะสำเร็จสูงในชีวิตนะคะถ้าคุณหิวกระหายข้อมูลแนวนี้ก็กดติดตามเพจของครูนี่ไว้นะคะแล้วก็ติดตามช่องทางอื่นของครูนี่ได้ด้วยนะคะทั้ง YouTube นะคะ TikTok ครูนี่ทีวีแล้วก็ IG นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์และชอบคลิปนี้นะคะช่วยแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูนี่ในทุกช่องทางนะคะขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์และนำมันไปใช้นะคะสวัสดีค่ะ